Doctor! Doctor! I've switched brains with a sheep! I'm sorry. What? Down here! Hello!
ฮ่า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  อย่า หมดเวลาของแกแล้วเจ้าปีศาจยักษ์ยอมแพ้ซะดีๆ มึงคิดว่ามึงเก๋ามากก็เข้ามาเลย แต่รู้ไว้ด้วยว่ากูเป็นกังฟู
พี่ดีคะ เอาเต็มเต็มสักฉาดค่ะ มาเลยค่ะ สมน้ำหน้า โดนเต็มเต็มเงียบเลยใช่ไหมแก อีกฉาดพี่ดีเอาให้มันหลาบจำ เจ็บใช่ไหมล่ะแก สาสมแล้วกับคนอย่างแกอย่างอริยา อีกฉาดค่ะพี่ดี
ยังไม่น่ามามองหน้าอีก อย่างนี้ไม่ต้องจับ
พอแล้วค่ะพี่ดีชลลี่ว่ามันน่าจะหลาบจำละ
Okay, Steve. I don't want any cheating this time. Got it?
Me? Cheating? <laughs> That doesn't sound like anything I do at all.
จำไว้นะทุกๆคน เกมนี้ไม่มีสิ่งตายตัวที่แน่นอน คนที่ตอแหลเก่งเท่านั้นที่จะอยู่รอด ดังนั้น แถให้เนียนฆ่าให้ชำนาญ เอาแล้วนะ ใครมีคำถามอะไรไหมฮะ
ผมครับผม
ไหนว่าไงฮะ
คือสงสัยว่าทำไมอาร์ตไม่ลงคลิป
โอเค ดูมันจะรอดแล้ว ที่เหลือก็โอ้โหไปไกลคุกมาก เฮ้ย ริงโทนใกล้คุกมากรู้ไหม โอเค ดูเหมือนจะยากกว่าที่คิด ใครมา ง่ายขึ้นเยอะ โอเค เกมจบละ
Yay, credits.